สวัสดีครับอยู่กับ CHM นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสาย shock lead อีกแล้วนะฮะก็มีอยู่ สี่ห้า ตัวนะที่ผมใช้อยู่ ก่อนอื่นเลยนะครับสาย shock lead เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะแล้วก็มันก็เป็นข้อสงสัยหลายๆคนเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรใช้สายยาวเท่าไหร่ ใช้สายเล็กสายใหญ่กว่าสาย main ของเรายังไงนะคะก็ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมาพูดกันก่อนว่า ประโยชน์ของสาย shock lead นะมันช่วยอะไรนะครับการใช้สาย shock lead ที่มัน matching กับตัวสาย main line แล้วก็ทุกอย่างของเรานะครับมันจะช่วยอะไรบ้างคือหนึ่งเลยมันจะ optimize หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพใน การ set up ของอุปกรณ์ของเรานะฮะให้มันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงความทนทาน คุณภาพในการขว้างเหยื่อออกไปนะครับแล้วก็ visibility ต่างๆหรือไอเหยื่อการมองเห็นการมองไม่เห็นนะครับซึ่ง ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย shock lead มันเกี่ยวข้องอะไรกับ cast performance หรือความสามารถในการขว้างเหยื่อออกไปนะครับสิ่งแรกเลย สาย shock lead ส่วนใหญ่นะปัจจุบันเนี่ย มันไม่มี line memory นะครับก็คือมัน line memory มันมีแต่มันค่อนข้างน้อยนะฮะก็คือมันจะคืนตัวให้เป็นเส้นตรงได้ง่ายนะครับแล้วก็เรื่องสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่คิดคาดคิดถึงนะครับเรื่องของการ มัดเหยื่อด้วย สาย shock lead เนาะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่ม ประสิทธิภาพในการขว้างเหยื่อของเราให้แบบ มั่นใจมากขึ้นอะเรียกว่ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ shock absorb นะครับ shock absorb ก็คือการรองรับแรงกระชากนั่นเองนะฮะแล้วก็ การไม่ต้านลมนะครับแล้วก็ คุณภาพของเหยื่อตอนสร้าง action นะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ ภาพรวมของ สาย shock lead ที่ถ้าเกิดว่าเราเลือกให้มัน matching กับสาย main แล้วมันจะเกิดประโยชน์ยังไงนะครับต่อไปมาพูดถึงเรื่องของ การเลือกใช้สายแล้วกัน การเลือกใช้สาย shock lead นะครับมันจะมีอยู่สามแบบเนาะโดยหลักๆที่ผมหาข้อมูลก็มีสามแบบคือหนึ่งการใช้ สาย main ที่แข็งแรงกว่าสาย shock lead เช่นสาย main เราอาจจะเป็น พี อี สอง แต่ว่าสาย shock lead เราอาจจะใส่แค่ยี่สิบปอนด์หรืออะไรอย่างนี้นะครับประโยชน์คืออะไรเวลาที่คนเราต้องการบางคนเราต้องการอ่า cast distance นะครับก็คือระยะทางในการขว้างให้ไกลขึ้นวิธีนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากสายที่พุ่งออกไป ถ้าเป็นสายเล็กตอนแรกอ่ะมันจะทำให้เหยื่อของเรามันมีแรงดึงออกไปได้เยอะกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ visibility ของสายนะครับคือยิ่งเราใช้สาย shock lead เล็กเท่าไหร่นะเวลามันอยู่ในน้ำมันจะยิ่งไม่ค่อยเห็นนะครับซึ่งก็จะช่วยให้โอกาสที่เราได้ปลามากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับต้องตระหนักถึงเลยเวลาเราใช้สาย shock lead ที่เล็กกว่าสาย main นะครับหนึ่งสาย main มันจะได้รับแรงความตึงเครียดมากกว่านะครับเช่นยิ่งสายมันยิ่งเล็กเนาะไอการซับแรงของเหยื่อของของการซับแรงกระชากของสาย shock lead มันก็จะน้อยลงนะฮะสายยี่สิบปอนด์ซับแรงกระชากได้ไม่เท่าสายห้าสิบปอนด์แน่นอนนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะขาดเวลาเจออุปสรรคใต้น้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงเวลาเราวัดปลาอาจจะต้องระวังนิดนึง เนื่องจากบางคน คิดว่าเราใช้สายช็อคเอ้ยสาย main ของเราเป็นสองปอนด์เงี้ยแต่ว่าสายปลายเราอาจจะเป็นแค่ ยี่สิบ ปอนด์อะไรเงี้ยแต่เวลาวัดเราวัดแรงเกินกว่าสายช็อคเรารับได้มันก็จะขาดนะครับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักถึงนะฮะวิธีที่สองคืออ่าสาย mainline ปอนด์น้อยกว่าสาย ช็อคนะครับอย่างเช่นเราอาจจะใช้สาย mainline ที่ พี อี หนึ่ง ซึ่งประมาณ ยี่สิบสอง ปอนด์แต่สายช็อคเราอาจจะใช้ที่ สามสิบถึงห้าสิบ ปอนด์อะไรเงี้ยนะครับไอสิ่งนี้มันช่วยอะไรอ่า ช่วยเรื่องของการป้องกันสาย ช็อคขาดหรือสาย main เราเกิดความเสียหายนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าสายช็อคเราอาจจะยาวนิดนึงนะครับเวลาเจออุปสรรคใต้น้ำมันก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็เวลาเรา casting เหยื่อใหญ่อะ เวลาเรา casting เหยื่อใหญ่แรงกระชากออกไปมันค่อนข้างเยอะนะครับการใช้สายช็อคที่ใหญ่หน่อยมันก็โอกาสมันจะช่วยลดแรงกระชากที่เกิดขึ้นทำให้สายไม่ขาดนะครับนั่นคือประโยชน์ของแบบที่สองนะแล้วก็ข้อควรระวังเหรอนี่ข้อควรระวังไอ้แบบที่สองนี่ข้อควรระวังค่อนข้างน้อยนะแต่ว่า เอ่อเวลาขาดอะข้อควรระวังคือเวลาขาดแม่งขาดยาวเลยนะอาจจะขาดถึงสิบเมตรเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ข้อควรระวังเนาะแล้วก็แบบที่สามนะครับอ่าเขาเรียกว่า same size อันนี้ผมเห็นคนญี่ปุ่นบางคนเขาใช้เช่นสาย main เขาเป็น พี สอง นะเขาก็จะเลือกสายอ่าช็อคก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์ซึ่งให้ dimension ของสายมันค่อนข้างเท่ากันนะไอตัวเนี้ยผมผมมองแล้วจริงๆก็คือมันก็จะคล้ายๆกับกรณีที่สองนะที่คือเป็นสายเอ้ย มันจะคล้ายๆกับกรณีแรกนะครับที่สาย main แข็งแรงกว่าสายช็อคเพราะว่าด้วยความที่เป็นสายช็อคมันเป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะฮะเส้นมันก็จะใหญ่กว่าซึ่งถ้าเส้นมันขนาดเท่ากับสาย พี อี เนี่ยแปลว่าโอกาสที่สาย shock lead มันจะอ่อนแอกว่าสาย main ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงคือวิธีแรกที่ใช้สายปลายสายเล็กกว่าสาย main นะครับวิธีนั้นเป็นวิธีที่คนญี่ปุ่นค่อนข้างนิยมเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเขาบอกว่าเวลามันขาดอ่ะมันขาดแค่เหยื่อไงแต่สาย main เราอ่ะยังอยู่เพราะฉะนั้น เราก็ยังสามารถที่จะผูกช็อคแล้วก็ casting ต่อได้ในทั้งวันนะครับซึ่งบางทีการที่เราใช้สาย สาย shock lead แข็งกว่าสาย main นะครับเวลามันขาดขาดเยอะแล้วบางทีเป็นพวกรอกณปัจจุบันเนี่ยรอก spool ตื้นมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ใช้กันเยอะเวลามันใช้รอก spool ตื้นมันขาดไปสักสิบเมตรเนี่ยสิบหรือสิบห้าเมตรเนี่ย หรือบางทีอาจจะเกินกว่านั้นมันจะทำให้รอก สายเอ็นในรอกเรามันเหลือน้อยจนอาจจะ casting ต่อไม่ได้นะครับนั่นคือสาเหตุนะฮะที่เขาเลือกสาย shock lead ที่เล็กกว่าสาย main โอเค อ่ะเรารู้กันเรื่องของทฤษฎีสามแบบแล้วเนาะ เอ่อต้องบอกก่อนนะว่าทฤษฎีเหล่านี้เป็นทฤษฎีที่ผมหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็เป็น way ที่คนเขาเลือกใช้เยอะที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความยาวที่แนะนำนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัญหานะที่ผมเจอหลายๆคนถามว่าเอ้ยควรใช้สาย shock lead ยาวแค่ไหนนะครับ โอเค มาเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นรวบรวมมานะ ทั้งเว็บฝรั่งแล้วก็เว็บญี่ปุ่นหลายๆเว็บนะที่ไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่าถ้าน้ำมันใสๆอะครับ สาย shock lead ที่ควรจะใช้นะครับควรจะใช้เส้นเล็กๆ ถ้าน้ำมันใสนะใช้ควรใช้เส้นเล็กๆ แล้วก็ความยาวอย่างต่ำก็หนึ่งเมตร จนอาจจะไปถึงสามเมตรเลยก็ได้นะครับ คือเขาบอกว่าประมาณสิบฟุตอะก็คือประมาณสามเมตรแหละสามสิบคูณสิบเนาะ ประมาณหนึ่งถึงสามเมตรนั่นเองนะครับสำหรับน้ำใสใช้สายเล็กๆไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าทั่วๆไปเลยคิดไม่ออกจริงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะฮะ ก็คือประมาณสองฟุตถึงประมาณสามฟุตนั่นเองนะครับ แล้วก็พยายาม balance สาย shock lead ให้ พอดีกับ ขนาดสายของ พี อี ด้วยนะครับ มันจะช่วย performance ในการขว้างแล้วก็การ action ของเหยื่อด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสาย พี อี เล็กนิดเดียวแต่ว่าเรายังใช้สายช็อคแบบ อย่างเช่น พี อี ศูนย์จุดหก แต่ใช้ใช้สายช็อคห้าสิบปอนด์เงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็คือเราก็ต้อง balance มันด้วยนะครับสำหรับทั่วๆไปนะฮะ ก็คือ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเนาะ แล้วก็ balance สายให้มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนิดนึงนะฮะ หรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ cast เหยื่อหนักนะครับ ก็ให้ใช้ ความยาวที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตนะครับ แล้วก็ใช้สายค่อน ค่อนข้างใหญ่นิดนึง สายช็อคที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง มันก็จะช่วยลดแรงกระชาก ลดความตึงนะครับ อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใช้สาย ช็อคยาวกว่านี้ เวลาเราขว้างเหยื่อใหญ่เงี้ย มันจะทำให้เรา control ความแม่นยำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สายช็อคที่เล็กสั้นลง ก็คือประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนนั่นเองนะฮะ สุดท้ายแล้วก็พวกเหยื่อสด เราจะไม่พูดถึงเหยื่อสดก็ไม่ได้นะฮะ เหยื่อสดเขาบอกว่าให้ใช้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะ ผมบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้เป็นทฤษฎีนะครับว่า ควรจะใช้ยังไงเนาะ ก็ไม่ได้เป็นหลักตายตัวนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายอะที่ผมหามานะ สุดท้ายทุกคนจะพูดเหมือนกันว่า ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนอีกนะครับว่าชอบแบบไหนอ่ะไอเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ มีการพูดถึงส่งต่อกันมา แล้วก็รวมถึงกูรู angler หลายๆคนที่เขาแนะนำ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วคนเวลาใช้งานจริงๆก็อยู่ที่ประสบการณ์ความชอบอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างผมผมชอบต่อสายช็อคประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าเหยื่อเล็กเหยื่อใหญ่นะฮะ แต่ถ้าผมไปเขื่อนไปอะไรเงี้ยผมอาจจะต่อถึงสองเมตรนะครับ ก็นั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของผมนะ แล้วก็ผมก็ค่อนข้างชอบเวลาตก street ผมจะใช้สายช็อค ให้เล็กปอนเล็กกว่าสาย main นะครับ แต่เวลาไปตกเขื่อนผมจะใช้สายช็อคให้มันใหญ่กว่าสาย main นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไปใช้ตามก็ได้นะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละนะครับ ก็คร่าวๆสำหรับการใช้สาย shock lead นะครับ ที่ไปหาข้อมูลมาให้นะ ก็ อย่าเชื่อแต่ทีเดียวนะครับ ก็ลองดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ้างนะฮะ เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือ ผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็น specialist หรือเป็นโปรอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราเราเราชอบในการตกปลา เราก็พยายามหาข้อมูล support ตัวเราเองก่อน พอเราได้ข้อมูล support ตัวเองเราก็เอามาแชร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับ Shock Lead ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็ถ้าเห็นว่าคอนเทนต์นี้ดีก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ